น้องเนยกำลังสิไปเรียนกับน้องนัทซาปะลุงเอ้ยเจ็ดโมงสี่สิบ ไปเรียนไปหอดพุ่นกับพอดีแปดโมง คอยเด้อบอลได้มันเปื่อนกันนัทซากับลงก่อนเด้อนะบอลเดินไอ้ชั้นนะ ไป พากันไปเรียนแหละเด้อป้าลุงบายบายลูกบายบาย ตั้งใจเรียน แล้วเรียนแล้วกลับมาไว้เด้อ ไปคอยไป คอยไปคอยไป ลงมาถงหน้ามายามปลาแล้วก็ไปเลาะเบิ่งเขาน้ำ เพราะว่ามื้ออื่นนี่ อุ้ยอุ้ยเอาแล้ว ปูตัวนี้ พอกับปูพี่น้องเอ้ย นี่ อีปูนา กับปูก็เริ่มควัดหูเลย เห็นเพิ่นห้าหูแหละเด้ แถวขนอกขนาก็เริ่มแล้ว หูได้กับปูนี่ เบิดฝนนี่หาหูเลย เขากำลัง แดดมามือสองมือโอ้สิทันสิเกี่ยวแล้วอัน พายุ ก่อนพายุอยู่บ่เนาะ เสี่ยงอยู่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังเสี่ยง ทุกอย่างเนาะพี่น้องซื้อเลขก็ยัง เสี่ยงสิว่าสิได้เงินหรือสิเสียเงินเนาะ อุ้ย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  มันตื่นฮะ นกลายได้ มาหากินปลาขอนแล้วก็ กินเขาและนก จำก็ไปเบิ่งเขาหน้าให้ใหญ่ มาหอดป่าแล้วหอดให้นา เขาเขาสเตีย งามมาดิท่านี่นะ อืมกบบ่ คือว่างามอยู่ได้ท่านี่ พอน้องลีก็สิได้กินข้าวน้ำลูกสาวแหละข้าวลูกสาวงามอยู่ปีนี้ สาวกับลูกเคยละ เห็ด น้ำหัวน้ำซึม เห็นแหนงหน่อไม้ฮะก็แหนงหน่อไม้ก็ มาตื่มใส่กัน มือนี้มีแต่อยากมีแหนงมัน แหนงเอาแหนง มีคู่บ่สิบ่ นี่นี่มาเล่นหน้าต้อนอยู่พี่น้องผมโรเลียโรเลียอยู่ เพิ่นมาเล่นหน้าต้อน อืม แต่ของน้อย บ่ลงคุ้มบ่ คุ้มบ่เห็นลง โอ้ยงดงาม โอ้ เอามาเล่นนะ ปลาคอน้อยเดี๋ยวลองยามเบิ่งก่อน อืมปลาคอปลาเข็ง มันฟู ปูก็หลายอยู่เด้อหน้าต้อนพี่น้อยเอ้ยมาเอาเด้อ ถ้าสิจะตี ปลาซิว ว่านบ่ดาวมายามแล้วบ่ได้ อืม ยังมาเบิ่งดู โอ้ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง มามายามผัดมานเด้อลูก บ่ดาวจนบ่ลงมาใกล้เพิ่นบ่ได้เมื่อวานได้น้อยเดียวนะเพิ่นว่า โทษกระเทินทำไม มาเบิ่งของเฮามายามมื้อนี้ดู มันมันมัน โอ้ยมีหอดปลาดุกเด้อ อาโธ่ น้องเอ้ยผู้ เดี๋ยวเอาขึ้นไว้ตั้งไว้ก่อน ปลามายาม บ่คิดว่ามันสิมีปลาลุง ลงมาอีกเด้อมื้อแรงสิลงมายามเบิ่งอีก มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เบิ่งน้ำกันมาเบิ่งน้ำกัน มันทำใด เข้ามันทำได้ ปลาดุกก็ได้สองบ่ อืม เนี่ย ปลาซิวหน่อย โอ้ ปลาดุกกระลง แต่สุดสวยพี่น้องพี่น้องโอ้ ปลาดุกมันก็ปลาดุก ถือว่ามันสมควรอยู่เด้อ ปลาดุกกับปลาคอและปลาซิว คนหาปีนอยู่นี่พี่น้อง คนเห็นก็สิว้ายโลแหละ เออปลาคอก็มีหลายตัวอยู่ปลาคอก็ได้ พอได้อีกน้องเอ้ย พอได้กิน ใครก็บ่มายามเอาเนาะ ใครก็มันสิเน่าข้าน ตอน เบิ่งมันมาคอดูมันก็มาคอหลายอยู่นะ บ่เบี้ยบ่เบี้ยบ่เบี้ยอยู่นะตอน ลงบ่ทันเบิดนี่กำลังเป่งน้ำข้างหน้าลงไปอีก ลงมาอีก เบิ่งเขาเฮาปะ ยามให้เทิงอีกเป็นจังได สิมีปลาบ่ ให้เทิง บ่ดอกเพิ่นเป่งน้ำลงมา สิได้ลุยน้ำเกี่ยวเขา หุ้มปลาไปน้ำ ก่อยหมดแล้ว พอเกี่ยวหมดแล้วพี่น้องเอ้ย หมากมันสิรุดออกจากกันนะ มื้ออื่นเป็นมื้อเกี่ยว มื้อทำอิฐ จังไรก็รอรุ่นรอเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ประกาศอย่างเป็นทางการจะได้เกี่ยวข้าวแล้ว ปี สองพันยี่สิบห้าเนาะ พยายามมึงตัวนี้ดู เริ่มเป่งลงแน่มาแต่ให้ทึ่งพวก อืมสะออนด้วย สะออนสะออน อืม มีตัวปอบเนาะ พายไปพายมาว่าปิ้งไปดึบๆอยู่ หาเติบอยู่เด้อ ห่างปลาลุงก่อนอ่างแล้วอ่างอีกอยู่ มีแต่บักห้อยอยู่นี่นะ ปลาเค็งเลย โอ้ปลาแข็งปลาแข็งปลาแข็งคอยโอ้ตกลงไปเลย เอ้าเงินก็เฮียบะ ใครก็เห็นก่อน เงินเจ้าของซื้อลงมา ข้างกระเป๋า หอยเชอรี่ โอ้ยหอยเชอรี่ หมดแล้ว สุกเหลืองเต็มทงนา ก้อยนั่นก็มี ก้มลงน้ำก็มี ดิน ยามมื้อเช้าน้ำหมอกตก สวยมาแดดออก เห็นไหมพี่น้องเอ้ยทางนี้ยังบ่ก้อยเท่าให้ลุ่มให้ลุ่มนะก้อยแห้งแล้วก็เกี่ยวได้มาเบิดเลย พี่ขึ้นไปเรื่อยๆเกือบเบิดคงทงนะตัวสิได้เกี่ยวนี่ เพ้อๆแล้วเบิด หักสิยังรอแต่เขาเจ้าแล้วก็ เขาที่ให้ดำน้ำล้างหัน ขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเด้อ ผ่านบรรยากาศไปเพียงสำนึกพี่น้องเลย กลับขึ้นเมื่อก่อนเลือกกุ้งเลือกซิ่วก่อน พอกันในคลิปนะ